สุดท้ายก็ปีนั้นจาก 400 ล้านก็ขึ้นเป็น 600 ล้านได้ โดยที่เราบอกว่าเราไม่ได้ตั้งเป้ายอดขายนะ
ใช่เราไม่ได้ตั้งเป้า
แต่เราตั้งเป้า trust
3C Group คือบริษัทที่อยู่เบื้องหลังอุตสาหกรรมอาหารเสริมและความงาม ที่มีส่วนแบ่งการตลาดอันดับหนึ่งในฐานะผู้วิจัยและพัฒนา และให้บริการโซลูชันครบวงจร แก่อุตสาหกรรมอาหารเสริมและความงามในประเทศไทย ที่เติบโตสวนกระแสวิกฤตจากโควิด -19 และที่สำคัญ พวกเขากล้าที่จะถอดยอดขายออกจากเป้าหมายขององค์กร
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นชีวิตจริงเลยเมื่อปีที่แล้ว 2019 จำได้ว่าตอนที่เราสองคนนั่งคุยกันว่าปี 2019 เราจะมี kick off บริษัททุกต้นปีค่ะเราจะ kick off ปีนี้ด้วยเป้าหมายอะไรกันดีคุณนัทก็บอกว่าทุกปีเราจะมีเป้าหมายเรื่องยอดขายอะค่ะมีอยู่ในข้อปีที่แล้วเป็นปีแรกที่คุณนัทบอกว่าถอดยอดขายไปเลยแล้วเราจะมาจับเรื่องของ trust พอคุณนัทขึ้นไปประกาศมันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพอคุณนัทลงมาจากเวทีอะก็เราก็จะมี top sales อะค่ะ sales manager ที่แบบ top sales เนี่ยก็จะเข้ามาหาเราทันทีว่าถ้าเราประกาศแบบนี้ไปอะจะดีหรออย่างนี้ทุกคนก็ไม่ต้องสนใจยอดขายสิก็ไม่ต้องมาช่วย support ยอดขายสิ แต่คุณนัทก็ยืนหยัดอะค่ะแล้วก็ว่าเนี่ยคือเป้าหมายที่ปีนี้พี่อยากจะให้เราไปถึงเพราะสำคัญที่สุดเราควรจะเป็นองค์กรที่น่าไว้วางใจจริงๆมาก่อนยอดขายแล้วเราเชื่อว่าสิ่งนั้นจะตามมา เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเราเป็นองค์กรเนาะเราทำธุรกิจอะค่ะสุดท้าย result ที่เป็นตัวชี้วัดก็คือตัวเลขของไม่ว่าจะยอดขายหรือผลกำไรทุกอย่างตอนแรกเราก็คิดว่าให้เรามามุ่งทำแบบนี้แล้วจะองค์กรจะเป็นยังไงลึกๆในหัวใจต้องตอบว่าปีที่แล้วยังไงเราต้องปิดให้ได้ให้ทะลุด้วยแล้วคนในองค์กรก็จะยิ่งเชื่อใช่ไหมคะ
ผมว่า PacRim หรือ Stephen Covey เข้าใจคำว่า trust ได้เหนือกว่าทุกที่
ได้มากที่สุด
บางคนก็บอกว่า trust แล้วทำไม แต่ผมว่า trust มันนำมาซึ่งทั้งความเร็วในธุรกิจ ทั้งความเร็วในการ connect และที่สำคัญก็คือ
การสื่อสาร
cost ที่ drop ลง จริงๆ เราไม่รู้หรอกฮะว่า cost ใน business ที่เกิดขึ้นจริงๆเป็น cost ที่เรามองเห็น cost ของเวลาที่ทีมงาน
ใช่ ของพลังงานทุกอย่าง
ไม่ได้เชื่อใจกัน หรือลูกค้าไม่ได้เชื่อใจธุรกิจทำให้แทนที่จะโอกาสธุรกิจจะเกิดขึ้นได้ด้วยความรวดเร็วเนี่ยมันไม่เดินหน้าสักทีมันไม่สำเร็จสักทีเราไม่รู้ไม่เข้าใจเหตุผลว่าคืออะไรแต่จริงคือคำว่า trust มันไม่เกิด แล้วสุดท้ายโอกาสธุรกิจที่เราจะได้มา โดยเฉพาะกับลูกค้าเนี่ยมันมหาศาลถ้า trust เกิดขึ้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะมอบ opportunity ที่มากมาย แล้วเราสามารถที่จะเติบโตไปกับตรงนั้นได้ ฉะนั้นผมมองว่าคำนี้เป็นคำที่ สำคัญมากและเป็นคำที่เราก็ให้ความสำคัญจริงๆว่ามันคือเป้าหมายสูงสุดขององค์กรเรา
แล้วต้องบอกว่าจากปีที่แล้วพอเรา launch 4DX เรามี 7 habits เรื่องแล้วก็ Trust ด้วยเราจับทั้งองค์กรมา train Speed of Trust ด้วยกัน ปีที่แล้วเป็นปีที่ต้องบอกว่ายอดขายหรือ performance ของบริษัทคือทะลุจากทุกปี ใช่ มันไม่น่าเชื่อจริงๆ
ก็ 3-4 ปีที่ผ่านมาเราเคยยอดขายจาก 300 กว่าล้านขึ้นมา 400 กว่าล้าน 400 กว่าล้านขึ้นมาถึง 500 กว่าล้าน
แล้วก็
พอตอน 500 ล้านเราตั้งเป้า 600 ล้าน
ไปไม่ถึงค่ะก็
เรา drop ลงมาเหลือ 400 กว่าล้านอีกทีนึงแล้วเราก็เฮ้ยเราตั้งเป้า
ดอก
600 ล้านมา 2 ปีแล้วมันไม่ถึงเลย ผมเลยบอกว่าเราเลิกตั้งเป้าตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าผมว่าตั้งเป้ายอดขายผมว่าคนที่ดีใจคนน่าจะเป็นแค่กลุ่มคนไม่กี่คนแค่เจ้าของหรือแค่เซลล์แต่พนักงานคนอื่นเขาไม่ได้ขนาดนั้นแล้วมันการได้อะไรแบบนี้มันไม่จบคือได้ยอดขายรู้ว่าเรายอดขายดีแล้วยังไง
เราต้องพลิกสถานการณ์แล้ว อาจจะไม่ใช่คำตอบ Forward
เราก็เลยคุยกันว่าปีที่แล้วนะครับเราบอกงั้นเราขอเป็น trust ละกัน เราต้องการให้ key partner เราให้เห็นมอง 3C เขา give trust score เนี่ยให้มันไปถึง level แบบ 90% ให้ได้ นะครับแล้วเราก็ให้ความสำคัญการสร้าง trust นี่คือเป้าหมายสูงสุด เราก็เลย implement
วิกฤตด้วย
4DX
เดียว
และ Speed of Trust ในองค์กร
ใช่
เราก็ใช้ให้เป็นคีย์สำคัญในการ
ได้กันอย่างต่อเนื่อง
ใช้เวลาได้อย่างต่อเนื่องทั้งปีแล้วตอนที่เรา implement AP Plus ด้วย
เรา
ก็พูดแต่เรื่อง trust สุดท้ายก็ปีนั้นจาก 400 ล้านก็ขึ้นเป็น 600 ล้านได้ โดยที่เราบอกว่าเราไม่ได้ตั้งเป้ายอดขายนะ
ใช่เราไม่ได้ตั้งเป้า
แต่เราตั้งเป้า trust
การที่ผู้บริหารเชื่อมั่นในหลักการของ PacRim ในเรื่อง Trust และ 7 habits อย่างมาก จึงนำมาตั้งเป็นเป้าหมายองค์กรเพื่อวัด Trust Score ที่ลูกค้ามีให้กับบริษัท ส่งผลให้พนักงานในทุกๆแผนก มีความร่วมแรงร่วมใจในเป้าหมายเดียวกัน จนเกิดความเปลี่ยนแปลงที่วัดผลได้ทางด้าน Employee Engagement และยอดขายที่เติบโตขึ้น แม้ต้องเผชิญกับวิกฤตก็ตาม ก่อนจากกันช่วยแชร์กับเราหน่อยครับ ว่าคุณเคยตั้งเป้าหมายองค์กรด้วยตัวชี้วัดอื่น นอกจากเป้ายอดขายหรือไม่ และได้ผลลัพธ์เป็นอย่างไร และหากคุณชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตาม PacRim เพื่อรับฟังเคล็ดลับดีๆในการพัฒนาคนพัฒนาองค์กร ให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต